สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมประตูกันนะครับและวันนี้มีคนมาเล่นกับเราด้วยก็คือ มึงพูดดิเหี้ย
ไม่พูดครับ ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด
ฟ้ามาไฟฟ้ามาเขาคนนี้นะครับชื่อว่าไฟฟ้านะครับซึ่งมันเป็นคนที่แก่นะครับไอ้แก่
อาเชียนี่ไอเชียนี่
เป็นไปได้ไงครับที่เสียงในเกมมันจะดังกว่าเสียงคน คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับคือเกมดอมันอัปเกรดมาแต่ผมยังไม่ได้เล่น
เกมประตู
นั่นแหละเกมประตู
เกมประตู
<laughs> เกมประตู
เกมประตู เรา
วันนี้เป็นการกลับมาของผมในรอบหลายเดือนนะครับ
อยากตายมากครับ
ไปกันครับพี่น้อง
ไม่ฟังเพลงวะไอ้เหี้ยนี่
ถ้าคลิปนี้บินผมก็นั่นแหละ
มึงก็ใส่คำเตือนเอาไว้ก่อนเลย
ไฟฟ้าเพื่อนกูตัดต่อไม่เป็น
ตัดต่อโง่ๆไปเลยก็ได้
กูตัดต่อไม่เป็นเลยเว้ยมึงใส่เพลงกูยังใส่ไม่เป็นเลย
แล้วมึงก็ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดมึงไปเล่นแบบไหนก็ ถ้ามันมีเพลง เตือนลิขสิทธิ์นี่คือมึงอัดไม่ได้เลย
ไม่อัดขี้เกียจด้วยซ้ำ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่มึงอยากอัดก็ตามแต่มึงก็อัดไม่ได้เลย
ใช่
เพราะแม่งติด
หรือไม่ก็กูก็จะปิดเสียงในเกมทิ้งแล้วกูก็อัดแบบไม่มีเสียง
น่าเบื่อนะ <laughs> จริง
ไม่เพราะกูตัดไว้เป็น memory ไง เจอทองอ่ะ
ไม่สนครับ8
เฮ้ยรอกูได้เดี๋ยวกูโดนรัดเด็ก
นั่นแหละคลิปนู่น9 10
ไป11มันจะอยู่ใกล้ๆเนี่ยมึงกูได้ยินเสียงใช่ป่าวะ
กูหาเงินก่อนแล้วกัน งั้นมึงเก็บเงินไปนะ
กูได้เทียนว่ะ
แนะนำให้มึงเก็บเงิน
กูได้เทียนว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ได้เทียนอีกแล้วเหรอ
ใช่จะดูไหมกูได้จริงเมื่อกี้กูได้กุญแจละ
อย่าเพิ่งเก็บเงินก่อน
มึงกูมีอะไรจะให้มึงดู มึงมาเจอกูตรงกลางหน่อยดิ
ไม่จริงกูไม่เชื่อ ไม่จริง กูไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วเทียนมันดียังไงอ่ะมึงกูสงสัย
ก็กูบอกไปแล้วไง
มึงกูไม่เก็ตความสามารถของเทียนว่ะมันแบบมันเข้าใจยากอ่ะ rush มา rush มา how
เดี๋ยวมึงหยุดฟังกูก่อนนะ
โอ้สูห้องทางไหน
โอ้โหเฮีย นะ
กูมาห้องซ้ำป่าวะเอาห้องซ้ำ
นะอยู่ก่อน
ห้องเดิม
ลืมเหรอ น่าใช่
อ้าว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่ ห้องเนี้ยห้องถูกแล้วนะ
เห็นทางโคตรสว่างเลย
นะ มึงหยุดฟังกูก่อน หยุดฟังหยุดมึงฟังกูก่อน
อ่า อ่า
เทียนใช่ไหม เทียนอ่ะ นั่นแหละ
อ่า
ก็คือห้อง90 ถึง 99คือมันจะไม่มีคือมัน คือแบบไฟดับไงคือมันไม่มีแสงไฟไว้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งถึงแม้ว่าไฟจะดับแต่ว่ารัดกับแอมบูช มันก็มาได้เว้ย
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดรัดกับแอมบูชมาเนี่ยถ้าเกิดมึงถือเทียนเอาไว้แล้วทีไฟที่เทียนมันดับก็คือรัดหรือไม่ก็แอมบูชมาเว้ยเก็ตไหม
แสดงว่าง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าเหมือนยังไงอ่ะเหมือนแบบ ถ้าสมมติว่าไอ้กล้องไอ้ห้องที่90ถึง99อ่ะไฟมันจะดับหมดแล้วก็
ไม่เชิงดับ
ถ้าแบบ
ไม่เชิงส่วนใหญ่แม่งจะดับดีกว่าเว้ย
ถ้าไฟในเทียน มันแบบมันดับอะแสดงว่ารัชหรือไม่ก็แอมบูชมันมาแสดงว่าเราก็จะได้เตรียมตัวไว้ก่อนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
กว่าจะเก็ตนะ
กูนึกว่าเวลาถือแล้วรัชกับแอมบูชมันจะตาย
โอ้ยเหี้ยนี่7 18
19 20 21 22 23
อย่าเพิ่ง
แต่เงินในเกมกูมีความรู้สึกว่ามันให้น้อยลงอะใช่ไหม
ไม่มันให้เยอะขึ้นด้วยซ้ำ
จริงเหรอเมื่อก่อนกูเก็บเกมหนึ่งก็เป็นพันแต่ตอนนี้คือกูเก็บเกมหนึ่งไม่ถึง200
มึงก็ให้เก็บเงินกลาง
หรือกู หรือกูเก็บน้อยเกินไปวะ
มึงเก็บน้อยเกินไป
เข้าไปฉาย
เฮ้
อ่ะนี่มึงได้ทุกของทุกอย่างไปแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
และได้ของและได้ฐานเต็มด้วยไง
โคตรดี
ตอนนี้กู full power แล้วนะอ้าวเหี้ย
มองพื้น
ตอนนี้กู
ถึงแม้ว่ามันมากูก็เก็บของครับกูหวงของครับเฮ้ยกูได้นี้วะ
full power เลย
ไป
มึงได้มี
ไป
เหี้ย ไปนำนะมึงนำเลย
อ้าว มันมา
อะไรมา
นั่นแหละไอ้ตัวนั้นมา
ตัวนั้นนี่ตัวไหน
นั่นแหละมึงได้เสียงยัง
โอ้โห เทียนดับเหรอ
เก็ตยัง ไม่กูได้ยินเสียงมึงเปิดเสียงไว้ไหมอะ
เทียนดับอ่ะนะ ก็เปิดแล้วแต่กูไม่ได้ยินเลย
หรือไม่ก็มึงดูที่ไฟอะว่าไฟมันกระพริบไหม อืมนี้ไม่ต้องสงสัย เฮ้ยอะไรนี่ยาโอ้ยกูได้ยาสวยเลย
มันไม่มาวะ
อ่ะ
อ๋อเหี้ยซีแกสัตว์
กูเดี๋ยวไอ้ฟ้ามึงระวังโดนจับสแกนนะ อ่า
เงาเลยนะกูเป็น กำลังใจ น้ำมึงดูที่มือกูดิ
มึงจะเอามาทำไมมันบังหน้าจอเอามาทำไม สู
ไม่บางไอ้สัตว์แต่กูไอ้เหี้ย กูเรียนมาก่อนมึง
ไปทางซ้าย
ไป
ตรง
ขวาตรงตรง
เราก็เดินไฟห้ามโดนไฟนะ
เออกูรู้ไอ้สัตว์
มึงไปหาสวิตช์สิ
กูฉลาดน้อง
อ้าวเดี๋ยวนะประตูมันเปิดเองเหรอ
ไม่นะกูเปิด เปิด
เฮ้ย กูได้ยามา2 ขวดแล้ว
ลืมบอก
ฮะ
ลืมบอกว่าให้ต้องก้มหน้าน้อง
แต่พอดีผมเห็นก่อนพี่อะครับ ผมเลยก้มหน้าทันนะครับอยากจะโม้
ใช่ลืม ตอนนี้วิตามินมันไม่รีเลือดนะมันแค่วิ่งเร็ว
นั่นแหละนั่นคือกูต้องการแค่วิ่งเร็วเลยเพราะว่าเลือดมันไม่สำคัญ 44แล้วนะ44แล้ว45
มันไม่ได้สัก500กันนะ
45ทำไมมันเป็นห้องยาแบบนี้มันไม่น่าไว้ใจนะ46มาแล้ว
นี่ไง กดตรงนี้นะ
อ่า ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว โอ้สู
อีกแต่
สคริชมาตอนห้องเมื่อกี้เหรอ
ไม่นะ
อ่าห้องฟิกเกอร์มาแล้ว
กล้องสุดเท่เฮีย เงินก่อนดีกว่า
ได้ตังค์ด้วย วิกอ้าวพัตเตอร์อ้าว
เอ๊ะ
ใครเริ่มไม่เต็มอะ
พัตเตอร์กูได้ กู
มึงเริ่มไม่เต็มเหรอ
ไม่ กูเผื่อไปมองอ่านดวงตาอยู่ตรงนั้น
วายวายวาย ได้หนึ่งเล่ม
ไม่ได้ถามครับ
ครับ
เดี๋ยวกูเอากระดาษ
โอเค สมุดอยู่แถวนี้ทำไมกูหาไม่เจอ
Figure มาทำไมตรงนี้ครับ Figure มาทำไมตรงนี้ครับ Figure มาทำไมตรงนี้ครับน่ากลัวจังเลย
ฟ้าเดี๋ยวกูขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
เชื่อไหมว่าหาใกล้ครบละ
เชื่อมั้ง
โอเค จริงๆมึงควรจะไม่เชื่อนะ มันกำลังขึ้นไปนะ
เห็นไรละ ป้องกันอยู่ มันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวไปฝั่งนู้น
โอ้โหเฮียไม่มาหากู
ไอ้ฟ้ามึงได้รหัสยัง
ได้แล้วแต่ มันอยู่ข้างล่างไง
มึงบอกกูมาก็ได้เดี๋ยวกูใส่
กูให้มันลงมาอีกครั้งก่อนเดี๋ยว
ฮะ
แล้วเดี๋ยวกูใส่เอง กูไม่มีวิตามินด้วยเนี่ยสิ กูต้องให้มันขึ้นแล้วก็ลงมาอีกรอบดีกว่า พี่มาตรงนี้ทำไมครับ
มึงขึ้นมาเลยมึงล้อขอบมา มึงบอก รหัสมาก่อนเดี๋ยวถ้ามึงมาเดี๋ยวกูได้กดไอ้ตรงปุ่มสีเขียวๆเลย
คิวมาละ คือมันเขียนรหัส
รหัสอะไร ฮะ
2 2
2
0
0
6
6
6
6 2ตัวใช่ไหม
ใช่
แล้ว
6 2 0 6 6 6
โอ้โหเลขสวยมาก ต่อไปจะมีเป็นร้านค้านะครับใครซื้อของก็ซื้อได้นะครับ
ซื้อเลยดีอ่ะไม่มีอะไรซื้อแล้วมีแต่วิตามิน
ซื้ออะไรดีอะครับ
ซื้อโคโลฟิน
ลองซื้อไอ้กุญแจไหม
มึงมีไหมอ่ะกูไม่มี
ซื้อกูซื้อแล้วอะ
กูวิตามินมาแล้วกันเอาทิปไป
กูซื้อ กูซื้อกุญแจแล้วอะเพื่อน ไม้กางเขนมึงไม่ซื้อหรอ
ไม่ซื้อกูมีเงินไม่พอ
ไอ้ฟ้า
งั้นเดี๋ยวนะ
ถ้าสมมติว่าเราถือไอ้ไม้กางเขนอยู่อะเรารัดมาเรารัดมันจะตายไหม
นัดตาย
มีสองห้องไปดูก่อน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
54
ห้า
เรารัดมันจะตายไหม
ตายตาย แม่งตายยังเขียด
นี่ขอย้ำเก็บตังค์นะขี้เกียจ
แม่งตายยังเขียดเลยเว้ย
ยังเครียดเลยเหรอ
อืม
แล้วทำไมกูไม่ซื้อมาวะ ถ้ารัดมากูจะไม่ใช้แต่กูจะใช้กับแอมบูทเพราะมัน
มี
ไอ้ฟ้าตรงนี้มีฐาน
นะ
ตรงนี้มีฐาน
อืมถ้านะถ้ามึงอย่าไปนะกูขอผลาญไฟฉายไปนึง นะบันเด
เดี๋ยวนะ หวังว่าคลิปจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
เจ็บแน่ๆ
ตรงนี้มีถ่านไฟฉายไหมตรงนี้มีถ่านไฟฉายนะ
จริงเหรอ
ตรงเนี้ยมึงมาดิในห้องเนี้ยเนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้มา ตรงนี้
แล้วกู แล้วคือ ถ่านแล้วคือไฟฉายกูเต็มแล้วไง ประเด็น
มีใครเจอกุญแจยังครับ
กูใช้ lockpick ได้นะ
ผมก็มีครับแต่กูไม่อยากใช้ครับมันเปลือง
ไม่มีวะนะ
ห้องไหนที่ยังไม่ได้เปิดมั้งไอห้องนี้ถ้าห้องที่ยังไม่ได้เปิดมันมีคือพีคนะเว้ย
ถ้าเกิดห้องที่เปิดแล้วมันมีอภิกว่า
ใช่เพราะเราหาแล้วครับแสดงว่าไม่รอบคอบ ตรงนี้มีถ่านไฟฉายเจอกุญแจละ
ถ่านไฟฉายเยอะเยอะจังเลยอ่ะ
ถ่านไฟฉายกูเจอมา3ก้อนละในห้องนี้
โอ้นะมากูนำเอง
น่าไปหน่อย ดีมาก
56 56ขอดูก่อนขอดูได้ห้องก่อน
56
โอเคไอ้เหี้ยนี่ฮะ
อันนี้ 58ถ้าไปนี่คือบรรลัยนะเมื่อกี้
แม่งห้องมืดด้วยไงประเด็นไอ้เหี้ย
เรียบร้อยอีกแล้วเหรอ
เอา
อีกแล้วเหรอ
มา
พามึงนำดิเพื่อน มึงนำดิมึงมีไฟฉายอ่ะ
ไฟฉายแม่ง ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว น้ามา
ไอ้
น้ามา
ยี่
หัวอู้บอกอยู่ว่า57ไอ้เหี้ย
แล้วกูไปแบบกูเลี้ยวกลับไม่ได้นะเมื่อกี้
กูบอกอยู่5 เออ59
อ้าว อ้าวกูโดน
กูก็โดน อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยนะ
<laughs> เจอทราย
โอ้ยเหี้ยทรายเหี้ยนะ
โอ้รับสแกนน่ากลัวมากห้องมืดกี่มืดแล้ววะ
11โอ้โห ห้องนี้น่าเกลียดมาก
เดี๋ยวแยกกันหาไหม
แยกกันหาก็ได้นะ มึงมีไฟแช็กหรือว่าไฟฉายไหม
มีเทียน
ห่วย ไม่อะไรมึงกดไม่อะไรมึงกดเสียงฟังก็ได้เว้ย กดเสียงฟังก็ได้เว้ยนะ
สวัสดีเพื่อน
อ้าวน่าจะละ
เดี๋ยวมึงไปไม่ได้โอ้ยฟ้ารอกูก่อนกูไปไม่ได้
เปิดแล้ว
มา แล้วมาแล้ว เทียนแม่งก็จะหมดแล้ว จิ้งจกกดดีลูก
ก็อย่าใช้เยอะดิสัส
เหลือครึ่งนึงแล้วเนี่ย
เอ๊ะ มีไฟกระพริบหรือเปล่า
นูถือเทียน ทำไมเทียนตอนแรกมันมีไอสีฟ้าด้วยแล้วทำไมตอนนี้มันมีแต่สีนั้นอ่ะ ยืนแล้วมึงยืนรอหน้าตู้ทำไมอ่ะ มาแล้ว
อืม
เอาตู้นี้มึงเข้าตู้นี้ไปเดี๋ยวกูเข้าตรงตู้นู้นเอง
โอ้ย
กูต้องลองใช้กุญแจหัวกะโหลกก่อนไม่งั้นกูไม่ยอม กูซื้อมาตั้ง 250
ตอนดัน อ้าว กูโดน
มึงเอ้ามึงตายเหรอ
ไม่ตายแต่กูโดน
มันถึงห้องนี้เราไว้มึงกูสงสัยว่าแบบมันมีอะไร
กุญแจหัวกะโหลกนั้นใช่ไหม
ใช่มันมีอะไรเอ่ย
นะไปเลย
เฮ้ย อะไรนี่ห้องเงินเหรอ
สมุนไพร สมุนไพรจริงด้วยนะ
ห้องเงิน
สมุนไพรนะเนี่ยมึงเก็บเลย
มันคืออะไรอะ
หิวเลือด หิวเลือดหิวเลือด
สายเขียวนะเราอะ
ไม่ สมุนไพรไอ้สัตว์ ไม่ใช่กันไอ้เหี้ย
มึงว่าดีไหมที่มัน ให้เงินกับให้เลือดอะ
ว่าดีนะ
มึงแล้วประเด็นคือมันเอฟเฟกต์อะมันอยู่ตลอดด้วยนะมึงมันแบบ
เจ๋เจ
มั้นไม่ได้อยู่ตลอดอะแต่แบบโอ้โหมึงมันดีมากอะ มึงเห็นไอใบสีเขียวๆไหม
มึงหิว เห็น
นั่นแหละมันจะเพิ่มเลือด
กัญชา ใช่ แป๊บนึงไปฉายถ่านไอ้น้อง ไม่ได้ถ่าน นี่มาแต่ห้องต่อไปนู่น
อ้าว
นี่มาแล้ว
70 แล้ว
ติ๊กจะฟัด 70 ไป70นั่นมึงดูซ้ายขวานะเดี๋ยวกูดูด้วยกล้องเอง70
ขวา
แดกเลย
ตรง ซ้าย ขวา ซ้าย เราก็เจอห้องไฟ อ้าวกูโดนชิบหายแล้ว ไม่นะ
6 76นะ76ตอนนี้76
77ไม่โดนไหมไอ้ฟ้ากูโดนไฟ
มีเอฟเฟกต์กัญชาอยู่ไม่ต้องห่วง77
ไอ้ฟ้ากูได้ไอ้
8 นะ
pick lock มามึงกูเสียดายกูอยากใช้
มีเอฟเฟกต์กัญชาอยู่นะ
อ่ะมี2ห้องอ่ะ
78 78
78หรอ
เชื่อกูไหม
เรียบร้อย ไปเลยมือสายกูไป ปิดครับเบื้อง
เบื่อ
ไอ้บุญมา
โวยโวยโวยทำไมมันมาไม่บอกไม่กล่าวเลยวะ
กูตาย
ตาย
อ้าวกูตาย
โอ้ไม่แย่งบุ๊
กูตายมึงตายไหม
ตาย
ตายเหรอ
อีกรอบมานะครั้งนี้
ทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับพอดีผมกับเพื่อนจะไปพักกันหน่อยนะครับพอดีผมกับเพื่อนหัวร้อนมากเลยบ๊ายบายไอ้ฟ้ามึง บ๊ายบายคนดูหน่อย
บ๊ายบายครับ
โอเคบ๊ายบาย